เอาญาติพี่น้องครับมีใครมีความประสงค์ซื้อที่ทางแกก็อธิษฐานใส่ตู้ครับเกิดชาติหน้าฉันใดจะได้มีที่มีทางอยู่นะครับ มีใครจะซื้อที่ทางครับเกิดชาติหน้าฉันใดจะได้มีที่มีทางอยู่ครับ ใส่ตู้เลยครับใส่ตู้เลยครับ ใส่ตู้เลยครับ เกิดชาติหน้าฉันใด
ตั้งใส่ตู้ได้นะ
ใส่ตู้เลยครับใส่ตู้เลยครับเพราะเงินทุกบาทตังเข้าวัดเข้าวาครับคนตายได้ที่เลยนะครับมีใครจะซื้อที่ทางก็อธิษฐานใส่ตู้ครับบอกแกว่าท้ายหมื่นไร่แสนไร่ล้านล้านไร่ครับเกิดชาติหน้าฉันใดแกจะได้มีที่มีทางอยู่นะครับ ใส่ตู้เลยครับเงินใส่ตู้ครับอย่าไปเผาครับเผาไม่มีประโยชน์ครับเอาเงินทุกบาทตังค์ครับไปสร้างวัดสร้างวานะครับเพราะผมไม่ได้เอาตังค์นะครับ
มีพานใส่ไหมคะ
ใส่ตู้เลยครับใส่ตู้เลยครับ
ใส่ใส่ตู้เลยใส่ตู้ เชิญฮะเชิญเชิญ
อย่าร้องไห้ปลาลงไปเลยครับแกไปดีแล้วครับเดี๋ยวแกจะเป็นห่วงเรานะครับ เดี๋ยวผมขอโทษทีนะครับ ครับ โอเค
ควันใส่แล้วฮะควันใส่แล้วควันใส่แล้ว
วางให้ดีเลย กระเป๋าอยู่ไหน เอาของข้างหน้าครับของหน้าของหน้าสามสี่คนครับยกครับ ยกข้างล่างนะครับยกล่างนี่นะครับ
ระวังหนีบมือนะ
ยกล่างครับยกยกมายกขึ้นมายกขึ้นมาพี่นะยกมา
เกยเข้าไปลึกๆครับ
เดี๋ยวไป หักแล้ว
ระวังมือระวังมือ
เข้าไป ปล่อยปล่อยน้ำดันเอง
ไม่ตรงร่อง
ตรงแล้วล่ะ พี่ดันใหม่คือเดี๋ยวเดี๋ยวดัน หักไว้เดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับ โทษนะครับโทษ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  เอาขา ขามาตรงครับ ขาตรงครับ เอาเอาใครมาเอาใครมาหาประธาน
พรุ่งนี้ไปลอยอังคารให้มากันเช้าหน่อยนะ
ประธานเลย
เออแปดโมงให้ก่อนแปดโมงให้ถึงนี่
ตอนแปดโมงมามาถึงนี่
จุดได้ เผาได้ ลูกได้เออพ่อไม่เผาลูกหรอกแต่ว่าเราเผาพ่อได้ไม่เป็นไร
เออลูก แล้ว
เอา
พื้นต่างระดับแล้วครับ ต่างระดับนะ
เจ้านายเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเลยเจ้านายครับ ครับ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  เอาใครจะเผาจริงเข้ามานะ พระจันทร์เหลือเยอะนะ ไปใส่ไปลงแล้วพี่พี่ใส่ไปลงเลยใส่ไปลงเลยครับพี่นัทใส่ไปลงเลย อย่าไปต่อพี่นัทไปต่อที่จุดระวางไปเลยไปต่อ อย่าไปต่อ อย่าต่อไปเลยจุดต้นจุดต้นจะไม่ไปต่อไปจุดลงเลย เอาครับเยอะเอาเยอะเอาเยอะเวลาเผาจริงเอาเยอะ เออเอาเยอะแล้วร่างกายไม่ไหม้ครับ เอาเยอะ เอามาครับเอาเยอะ เอาต่อไปเยอะ ครับ อะไรครับต่อไปเยอะ ให้หนุ่มใส่หนุ่ม หนุ่มปล่อยเลยปล่อยเลย เราลุกกัน เอาญาติไปน้องครับพนมมือตั้งอธิษฐานนึกสิ่งดีให้จากไปเพราะร่างกายจะไปจากแล้วครับพนมมือตั้งอธิษฐานนะครับ โทษครับโทษครับ
เด้
ครับ
เดือนเดือนไม่ไหวแล้วเดินโอเคแก
ขอบคุณมาก
เมื่อคืนว่าจะมาถ้าคืน
นะ
ป้าออก็ผ่านมาตายอีกก็เลยต้องไปให้นู้นอีกก็เลยอยู่นู่นเลยรถน้ำศพก็เลยอยู่นู่นเลย
อ๋อ ตอนนี้เยอะจริงๆ
อ่า
แปดเก้าศพแล้วที่เนี่ย
อืม ไปกลับก่อน
ครับครับโชคดีโชคดี
เดี๋ยวใครจะดู YouTube พิมพ์ชื่อแม่ YouTube นะ เข้าที่ Google ก็ได้คุณพิมพ์ที่ Google นะพิมพ์พิมพ์ชื่อแม่นามสกุลแค่นั้นแหละเดี๋ยวมาขึ้นมาเอง ขอเวลาสักวันหนึ่ง